เอาละค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้พี่ไมค์ก็จะมาอัปเดตตำรา Subway Surfer ปี สองพันยี่สิบห้า สักที <laughs> สักทีต้องบอกว่าสักทีจริงๆก่อนเลยเลิกทำค่ะ อย่างแรกที่คนถามบ่อยที่สุดคือเรื่องการทำดาว ทุกคนจิ้มไปที่ดาวที่มันอยู่ด้านบนมุมขวาบนเนี่ยที่อยู่ข้างๆฟันเฟืองจิ้มไปดูเลย mission มันจะเต็มที่ สามสิบทับสามสิบ หลายคนชอบมาถามว่าทำไมของผมเต็มที่ สามสิบทับสามสิบคะเพราะว่ามันเต็มที่ สามสิบ เฉพาะ mission ค่ะ แต่ในเรื่องของดาว permanent ดาว crew ดาว character เนี่ย อันเนี้ยเราต้องไปหาเพิ่ม แล้วทุกคนเห็นข้างล่างป่ะตรงของดาวอะเนี่ยแหละคือดาวที่เราต้องมาทำกันนะคะ มันถึงจะได้ดาวที่เยอะกว่า สามสิบ แล้วก็เดี๋ยวพี่มาจะอธิบายไปทีละอย่างเลยว่าดาวแต่ละอันเนี่ยได้มาได้ยังไง
Okay.
mission เราสามารถกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ มาที่อันนี้อีกทีหนึ่งอ่ะ mission ตรงนี้นะคะ ใครที่ยังทำไม่ครบ สามสิบ ก็ดูว่ามันให้ทำอะไร ถ้าไหนแบบทำไม่เป็นจริงๆ ก็กด watch ดูโฆษณาไปได้ มันก็จะผ่าน ก็จะได้ หนึ่ง complete หนึ่ง mission ก็จะได้ดาวคูณเพิ่ม หนึ่ง อัน อ่า แล้วพอไปที่ achievement นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ อันนี้สำหรับฟาร์มกุญแจ สำหรับใครที่อยากฟาร์มกุญแจก็มาดูกดดูตรงนี้ได้เช่นกัน อ่า วนกลับมาที่เรื่องดาวก่อนยังไม่จบ เรื่อง mission ไปแล้ว ดาว permanent ดาว permanent เนี่ย อันนี้นะคะมันจะมาจากตัวพวก collection พวกนี้เนี่ย ทุกคนเห็น collection complete หกทับหก หรืออะไรพวกนี้ปะเนี่ยมันมาจากการที่พี่มายสะสมพวกตัวละคร พวกแบบสเก็ตบอร์ด พวกอะไรพวกเนี้ยสะสมจนครบนะคะ มันก็จะได้พวกดาวพวกนี้ขึ้นมา
Okay.
ดาวต่อมาเป็นดาว crew crew อันนี้ดูง่ายมาก เรากดเข้าไปดูที่ collection เหมือนเดิม แล้วเห็นนี่ไหม บาร์เซโลนา crew เห็นปะ มันก็จะมีบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ย ทุกคนก็ต้องทำตัวละครเหล่านี้นะคะ ให้ได้ครบ แต่ละซีซั่นมันจะรี นี่เป็นสาเหตุที่ทำไมเวลาเราอัปเดตซีซั่นใหม่ ดาวมันลดลง ดาวมันหาย คนก็ถาม เพราะว่าอย่างนี้เลยเนี่ย มันหายเพราะว่าซีซั่นแต่ละซีซั่นมันก็จะมีสเก็ตบอร์ดหรือตัวละครที่ต่างกันไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งเก็บเนี่ย ให้มันเป็นดาวสีฟ้าตรงเนี้ยให้มันครบ ซีซั่นนี้พี่ไม้ไม่มีตัวนี้ค่ะ เป็นน้องตัวนี้ ซึ่งมันต้องซื้อทั้งสามเก้าเก้า พี่ก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ถูกใจน้องเท่าไหร่ เดี๋ยวคิดว่าอนาคตน้องอาจจะเอามาแจกฟรีก็ได้ <laughs> ก็รอดูยังไง อ่า ผ่านไปแล้วสำหรับดาวสีฟ้า ดาวสีน้ำเงินนะคะ ได้มาจากวันพุธกับวันพฤหัส ตรงนี้เลยด้านล่างคำว่ามีนะคะ จิ้มเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาหน้าตัวละครแบบนี้ที่เรามีใช่ไหม เราต้องเลื่อนดูค่ะว่าตัวไหนที่มันจะมีดาวสีน้ำเงินบวกสีฟ้า ซึ่งวันนี้มันไม่ใช่วันพุธพฤหัส มันก็จะไม่มีนะคะ มันจะมีแค่แบบวันพุธกับวันพฤหัสเลย เออ
Nope.
ชึบ ดูที่อันนี้ต่อไปเป็นดาวสีเขียว ดาวสีเขียวเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เวลาเราเริ่มเล่น มันจะมีสุ่มดาวสีเขียวอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะ ซึ่งอาจจะ ไม่ออกดาวเขียวให้เราก็ได้เวลาเราเริ่มเล่นบางทีมันจะสุ่มมาเป็นดาวม่วง ดาวน้ำเงิน เอ่อ ดาวน้ำเงินเนี่ยได้บวกคะแนนเพิ่มทันทีเลยตอนนั้นถ้าเราดูโฆษณาเสร็จก็คือจะไม่ได้ได้การคูณดาวเพิ่มนะคะ ส่วนดาวม่วงจะทำให้เรามีเกราะป้องกันระหว่างที่เราวิ่ง ซึ่งเราจะสามารถชนได้โดยไม่เป็นไรประมาณสองรอบมั้งถ้าจำไม่ผิดเออ แล้วก็ดาวเขียวเนี่ยดีมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราเพิ่มตัวคูณดาวห้าอันเลยทีเดียวต่อการดูโฆษณาสองรอบ ซึ่งมันมีโอกาสสุ่มมาทั้งหมดสามครั้งนะคะ เล่นให้ดูว่าจะออกไหมดาวเขียว
Okay.
อ่า นี่ตอนเริ่มนะทุกคนกดไปเลยเนี่ย เห็นปะดาวน้ำเงินดาวอ้ายกดดาวน้ำเงินไม่ทัน เออ เอาไปเอาไปเอาไป เนี่ยตอนที่เราเริ่มนะคะ เริ่มวิ่งอันนี้ก็อีกหนึ่งทริคเลย กดไปที่ดาวกับนี่ เออ เนี่ยข้างๆเมื่อกี้ที่ขึ้นอ่ะ กดให้หมดเลย ถ้าไม่มีให้ไปซื้อนะคะ ในช็อปมีขาย ว่าจะออกดาว จะออกดาวไหน นี่ อันนี้ออกมาเป็น เห็นปะขึ้นมาข้างๆ อันนี้เป็น score blast สีน้ำเงิน อันนี้ไม่ได้ช่วยบวกดวงดาวนะคะ อันนี้จะช่วยแค่แบบเนี้ย เราดูโฆษณาสองรอบ มันก็จะได้คะแนนเพิ่มมาเลย สองแสนเก้า ถ้าเราดูรอบเดียวเราก็ได้แสนหนึ่ง พี่ใหม่ว่าเราวิ่งเองเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้ นี่สำหรับคนที่คูณดาวเยอะเราวิ่งเองแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมีโผล่มาอย่างเงี้ย สุ่มโผล่มาสามรอบ ซึ่งบางทีเราอาจจะได้ดาวเขียวทั้งหมดสุ่มโผล่มาสามรอบเลย แต่อย่างเงี้ยเกลือแล้ว <laughs> คือโผล่มาเป็นน้ำเงิน ก็คือไม่ไม่ไม่มาละดาวเขียวแล้วดูดูอ่ะเราใจเย็นไหมหรือเราใจร้อน <laughs> มันไม่ออกอะดิ มันช้าเราใจร้อนนี่ไอ้ score blast ที่เรากดใช้ไปตอนแรก แยกให้ออกนะสัญลักษณ์ของแต่ละอันเนี่ย ดาวมันมีแค่ดูคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนต้องสังเกตดีๆ เอออะดูซิดาวเขียวเราจะออกไหมรอบนี้
Okay.
เนี่ยบางทีเวลาก่อนพี่ไมค์จะเริ่ม stream พี่ไมค์ก็ต้องมานั่งเงี้ยกดออกเข้าใหม่กดออกเข้าใหม่เพื่อรอให้ดาวเขียวออกแต่ดาวเขียวเนี่ยแล้วมาสีฟ้าน้ำเงินนี่อีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยนี่จะไม่ให้จริงๆใช่ปะเดี๋ยวขอลองชนไปรอบนึงแล้วก็ มันช้ากว่าจะมาจริงๆมันจะมาสามรอบแหละแต่มันช้าโอเคปึ๊บไปเลยดูซิมาไหมไม่มามาเป็นน้ำเงินอีกแล้วเฮ้ยมันกวนน่ะกวนมากพอฉันจะให้คนดูดูแล้วก็ไม่มาเห็นมีคนบอกนะมันจะขึ้นแค่สามรอบแรกที่เราเริ่มเล่นเกมนี้ของวันนั้นได้ดาวเขียวมาแล้วนี่เลยแค่ที่หมายถึง multiplier bonus มาแล้วเนี่ยดาวเขียวเราก็กดดูโฆษณาไปเลยสองรอบ อ่านี่เห็นปะดาวคูณเพิ่มมาเป็นหกสิบสามเมื่อกี้จากห้าสิบแปดเนี่ยอันนี้คือดูแค่รอบเดียวแล้วแล้วมันจะมีโอกาสสุ่มขึ้นอย่างเงี้ยเป็นดาวเขียวอ่ะสามรอบ แต่มันก็ค่อนข้างยากนะคะ ต้องโชคดีจริงๆ มันถึงจะออกสามรอบติดกัน อ่า เนี่ยเอาไม่ออกแหละ อันนี้ครั้งที่สองออกมาเป็นสีน้ำเงินอีกแหละ <laughs> เรื่องนี้คนถามบ่อยมากเรื่องดาว การที่เราได้คูณดาวเยอะ มันจะช่วยให้เราได้คะแนนเยอะ สมมุติว่าเราเล่นเกมเนี้ยห้านาที ถ้าเราคูณดาวเยอะใช่ไหม ห้านาทีนั้นเราอาจจะได้สองล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย สามล้านแล้ว แต่ถ้าคนที่เล่นห้านาทีแบบดาวคูณน้อย ห้านาทีหนูอาจจะได้แค่หลักหมื่น อะไรเงี้ย เออ มันจะต่างกันเยอะมาก คะแนนจะเพิ่มช้ามาก อ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า boost นะคะ ไปซื้อตรงไหน กดเข้าไปที่ shop ชึบ
Okay.
แล้วกดเป็นตัว boost นี่ คำว่า boost ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ทุกคนพูดกันบ่อยมากว่า สเก็ตบอร์ดเนี่ย ของพี่มาอยู่นานจัง อย่างงู้นอย่างนี้ เห็นว่ามันเขียนเลยนะว่าเราสามารถใช้ได้แค่ สามสิบ วิ มันอยู่นาน มันอยู่น้อย มันอยู่มากกว่าใครน้อยนะ อันนี้คิดไปเองมโนล้วนๆนะ สองอย่างนี้คือสองอย่างที่พี่ไมค์กดใช้ตอนเริ่มเกมทุกครั้ง ซึ่งดีมาก พี่ไมค์มีเหรียญเยอะมากเนี่ย พี่ไมค์วันว่างๆพี่ไมค์ก็นั่งกดซื้อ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 นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะเอาเหรียญทำอะไรแล้ว เรามีของทุกอย่างแล้ว มีเรื่องที่คนถามบ่อยอีกเรื่องนึงก็คือกุญแจ นี่นะคะ กุญแจสีฟ้าของดีของเราเลย นี่อย่างแรกเลยที่พี่ไมค์ทำทุกวันก็คือพี่ไมค์กดเข้ามาที่กล่องตรงนี้ฟรี ชึบ แล้วมันจะมีกุญแจนะคะ ที่จะทำให้เราได้อยู่แน่นอนก็คือหกดอกตรงนี้สามแล้วตรงนี้อีกสาม ทุกวันเราล็อกอินเข้ามาแล้วเราก็กดดูโฆษณาเนี่ยมันสามารถเคลมได้ด้วยการดูโฆษณาเนี่ยเราต้องไล่ดูทุกอันนะ แล้วทีนี้เราก็จะได้กุญแจมา อย่างที่สองคือพอหลังจากที่เราดูเสร็จแล้วอะไอ้ตรงเนี้ยมันจะสุ่มกล่องมาให้เราเรื่อยๆ มีทั้งกล่องทองกล่องธรรมดาเรากดดูโฆษณาไปเรื่อยๆ มีโอกาสที่มันจะสุ่มออกมาเป็นกุญแจอีกนะคะ แล้วก็ในช็อปก็จะมีเหมือนกันนี่กดซื้อถ้ามีเหรียญเยอะๆก็สามารถมาสุ่มกล่องตรงนี้ได้ เพื่อที่จะสุ่มเผื่อได้กุญแจนะคะนี่มันก็จะเขียนบอกอยู่ว่ามีโอกาสได้อะไรบ้างนี่ มีโอกาส drop กุญแจ สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะต้องขยันขยันนะคะ นั่งดูอันนี้อีกหนึ่งวิธีนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เราเคลมของในทุกๆซีซั่น ซึ่งในทุกๆซีซั่นเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยของที่เราเก็บอันนี้ซีซั่นนี้เป็นการเก็บไอติมใช่ป่ะเนี่ยเราเก็บไอติมมาแล้วเราก็เอามาแลกของต่างๆตรงนี้เนี่ยมันจะมีของเยอะมากในกุญแจกุญแจเต็มเลยเห็นป่ะ เก็บของนะ พี่หมายแนะนำว่าเวลาถ้ากุญแจออกอ่ะให้กดคูณสองเนี่ยเวลากุญแจออกทีไรนะ ถ้ามันจะมีให้กดคูณสองเนี่ยกดเลยเนี่ยจากสองอันเป็นสี่อัน อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วตอนต้นแต่พูดอีกก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เราพูดถึงเรื่องกุญแจอันนี้ต้องพูด อันนี้ achievement นะคะเนี่ยเราก็ดูว่าเราทำ achievement อะไรที่ยังไม่ผ่านบ้างเราก็มาทำทำผ่านแล้วเราก็จะได้กุญแจนี่อันนี้พี่ไมค์ทำผ่านแล้วใช่ปะพี่ไมค์ก็จะได้เป็นกุญแจแบบนี้มันก็ขึ้นสีเขียวแต่อันที่ยังทำไม่ผ่านก็ก็คือยังไม่ผ่าน
Okay.
อย่างแรกก็ได้สามเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นอยู่ reward เป็นกุญแจสามดวง อันนี้เป็นสิบดวง อันนี้ก็สิบดวงเนี่ย คือถ้าเราเราทำผ่านเราก็จะได้กุญแจเพิ่มอีก อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตัวละคร พี่มายจะบอกว่าบางทีมันจะมี bundle offer ซึ่งไอ้พวก bundle offer พวกนั้นอะ bundle แปลว่าแบบเป็นมัด เวลาซื้ออะได้ตัวละครด้วยแล้วก็ได้พวก boost ด้วยใช่ปะแต่บางทีมันจะมีพวก bundle offer ที่แบบมีทั้งตัวละครมีสเก็ตบอร์ดมีหลายอย่างมากเลยใน bundle นั้นอะแล้วเวลาซื้อมาตัวละครไหนที่เรามีอยู่แล้วอะมันจะได้เป็นกุญแจแทนการฟาร์มกุญแจนะนี่เบื้องต้นแล้วก็ยังไม่รวมแบบเราไปวิ่ง
Okay.
เวลาเราวิ่งในรอบอะถ้าเราโชคดีเราก็จะได้กุญแจเพิ่มอีก ว่างๆนั่งจิ้มจิ้มดูค่ะมันจะมีอะไรให้แบบว่าเราซื้อให้เราแลกให้เราทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็มีแบบอย่างพี่ไมค์มีเหรียญเยอะเวลาพี่ไมค์เห็นอะไรที่เป็นเหรียญมันก็จะซื้อเลย <laughs> ในอย่างพวกเนี้ยพี่ไมค์มีแล้วใช่ปะเนี่ยแต่ถ้าพี่ไมค์ยังไม่มีพวกเนี้ยบางทีมันอาจจะให้เหรียญใช้เหรียญอีเวนต์แรกซึ่งก็จะได้ตัวละครใหม่พวกนี้มาจะเป็นเหรียญอีเวนต์บางทีนะอันนี้พูดแบบ sample
Okay.
อ่าในส่วนของอีเวนต์อันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะในทุกๆซีซั่นมีอันนี้คนถามเยอะเหมือนกันเรื่องสเก็ตบอร์ดว่าทำไมถึงได้สเก็ตบอร์ดดีอีเวนต์มีส่วนค่ะก็คือคอยเข้ามาดูว่าในอีเวนต์มันมีแจกอะไรบ้างบางทีอ่ะมันขึ้นแค่นี้ในตอนต้นซีซั่นเดี๋ยวพอมันผ่านไปสักพักหนึ่งมันจะมีอีเวนต์เพิ่มแล้วมันก็จะมีอีเวนต์บางทีแจกสเก็ตบอร์ดแจกอะไรซึ่งมันก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดที่ดีหรือบางทีอาจจะไม่ดีก็ต้องคอยมานั่งเช็คนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดที่ดีอ่ะพี่มายจะคอยมาบอกน้องๆอยู่แล้วแบบจะมาบอกคนในช่องว่าเอ้ยซีซั่นนี้มีสเก็ตบอร์ดดีนะรีบไปเอารีบไปเล่นอีเวนต์รีบหรือว่าบางทีต้องเอาเหรียญอีเวนต์ไปแลกเหรียญอีเวนต์หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
Okay.
นี่นะคะหน้าตาเหรียญอีเวนต์เป็นอย่างนี้แต่ละซีซั่นอาจจะสีไม่เหมือนกันแต่ว่าหน้าตาเหรียญอีเวนต์จะเป็นประมาณนี้ซึ่งเราจะสามารถฟาร์มเหรียญอีเวนต์ได้เยอะก็คือการเล่นโหมดอีเวนต์เช่นกันอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องสเก็ตบอร์ดวิธีการดูง่ายมากหนูกดเข้าไปที่บอร์ดเราหาว่าสเก็ตบอร์ดอันไหนดีไม่ดีด้วยการกดจิ้มเข้าไปดูปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ยไม่มี skill สเก็ตบอร์ดนี้ไม่มี skill อะไรเลยถึงหนูอยากจะให้มันมี skill เหมือนพี่หนูก็ไม่สามารถปลดล็อกมันได้นะคะเพราะว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันไม่มี skill อะไรเลยหนูสามารถดูได้ที่ด้านข้างนี้แล้วก็ด้านบนมันไม่มีอะไรเลยเห็นปะและเทียบกับสเก็ตบอร์ดที่มี skill นะชึบนี่เนี่ยสเก็ตบอร์ดอันนี้มี skill นะคะมันก็จะขึ้นข้างๆอย่างนี้เลยมี skill อะไรบ้างซึ่งก่อนที่จะใช้ได้เราต้องใช้กุญแจปลดล็อกมันนะคะเนี่ยมันต้องใช้กุญแจปลดล็อกซึ่งพี่ไมค์ใช้กุญแจปลดล็อกไปหมดแล้วมันเลยสามารถใช้ได้แต่ว่าถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วไม่รู้จะใช้สเก็ตบอร์ดอะไรไม่มีกุญแจปลดล็อกไอ้พวก skill ก็มีไม่เยอะแนะนำว่าให้ใช้อันนี้นี่ Monster หน้าตาเป็นแบบนี้อันเนี้ยเป็นสเก็ตบอร์ดที่พี่ไมค์ใช้มานานมากเหมือนกันตอนก่อนที่จะมาใช้พวกสเก็ตบอร์ดเทพๆที่มันมีแจกแต่ละซีซั่นก็ใช้นี่ค่ะอันนี้มีขายอยู่ตลอดเวลาเลยสเก็ตบอร์ด Monster ในตำนาน Smooth Drift ทุกคนยังจำกันได้ใช่ไหมเมื่อกี้อธิบายไปแล้วอย่าลืมนะ Smooth Drift หน้าตาเป็นยังไง skill Smooth Drift จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนี่สีม่วง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ Smooth Drift ก็คือเวลาที่คนชอบถามว่าทำไมสเก็ตบอร์ดบินได้บินได้ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่สเก็ตบอร์ดอันนี้นะ เวลาเราเก็บรองเท้าอ่ะ มันจะใช้ skill จากสเก็ตบอร์ดก่อน ซึ่งมันจะทำให้รองเท้าไม่ลดเลย รองเท้าเราก็จะอยู่ได้นานมาก คือการอัปเกรดนะคะ อัปเกรดของต่างๆอ่ะคำว่ามีเหมือนเดิม เข้าไปที่คำว่ามีเหมือนเดิม นี่ มีชึบ แล้วก็เข้าไปที่คำว่าอัปเกรดชึบ นี่เลย พี่ใหม่อัปเกรดทุกอย่างเต็มแล้ว คนชอบถามเหมือนกันนะว่าทำไมของอยู่ได้นานจังเลยนู่นนี่นั่น เพราะพี่ใหม่อัปเกรดของทุกอย่างเต็มหมดแล้วนะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นเลยว่า อ่า อย่าง jetpack เนี่ยอันบนสุดเห็นไหม มันอยู่ได้ ยี่สิบห้า วินาที แต่เพราะว่าเราอัปเกรดแล้วนะ ถ้ายังไม่อัพมันก็อาจจะอยู่ได้แป๊บเดียว รองเท้าของพี่ใหม่เนี่ยก็อยู่ได้ สามสิบ วินาที อันนี้ก็เหมือนกัน นี่แม่เหล็ก สามสิบ วินาที แล้วก็คูณสอง สามสิบ วินาที อันนี้คืออยู่ได้นานเพราะว่าเราอัพ แต่มันก็อัพสุดหลอดแค่นี้นะก็ตอนแรกที่พี่ไมค์หาเหรียญมาได้อะพี่ไมค์ก็เอามาอัพของพวกนี้ก่อน
Okay.
ซึ่งตอนแรกที่หาเหรียญมาได้อะก็เกิดจากการเนี่ยค่ะ นั่งดูโฆษณา นั่งแบบเปิดกล่องเนี่ย นั่งเปิดกล่องเนี้ย เนี่ย ได้เหรียญละสามร้อย ถ้าโลภๆอยากได้มากกว่านี้หน่อย กดดูโฆษณาไปค่ะเนี่ย ดูโฆษณาได้พัน พันสอง อย่างแรกฟาร์มเหรียญ ฟาร์มกุญแจ ดูโฆษณาเยอะๆก่อน อย่างแรกเลยนะ พอมีเหรียญ มีกุญแจเยอะๆแล้ว เอามาอัปเกรดของ อัปเกรดของนะคะ แล้วก็ซื้อสเก็ตบอร์ดที่ดีสักอันหนึ่ง ถ้าช่วงนั้นในซีซั่นนั้นมีสเก็ตบอร์ดดีที่พี่ไมค์บอกก็ซื้ออันนั้น แต่ถ้าไม่มีก็ monster ไปก่อนได้ อย่างที่สามพอเรามีของดีๆพวกนี้แล้ว เราเข้าไปวิ่งเลย เพื่อที่จะปลดล็อกพวก mission เวลาเราวิ่งเงี้ย วิ่งวิ่งไปสักพัก
Okay.
mission มันจะปลดล็อกเอง mission เวลาเราดูเราก็กดดูนิดนึงได้ ระหว่างวิ่งก็กดดูได้นะ mission เรานี่ เราก็ทำ mission พอได้คูณดาว mission เสร็จแล้วปุ๊บ มีตัวละครไหนอีกที่เรายังขาด มีสเก็ตบอร์ดไหนที่เรายังขาด ถ้าในซีซั่นนั้นเราพอที่จะเล่นอีเวนต์หรือสะสมเหรียญมาแลกได้ก็แลกไปนะคะ มันก็จะได้ดาวคูณเพิ่มเยอะมาก เริ่มต้นไปเนี่ยกด boost ให้หมด เก่งเท่าพี่ไมค์เลย จริง แค่นี้จบ เก่งเท่าพี่ไมค์เลย อันนี้คืออัปเดตล่าสุดปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า วันที่ หก เดือน หก ปีนี้ <laughs> ใครดูจนจบนี่คือเล่นเก่งขึ้นแน่นอน แต่ใครที่ดูไม่จบก็ ก็ <laughs> ก็อาจจะต้องมาถามกันหน้า stream ต่อไปว่าพี่ไมค์ยังมันยังไงอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ นี่ได้ไม่ได้ดาวเขียวอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย หลับตาเล่นก็ได้เนี่ยเห็นไหม เออ สบายสบาย เดี๋ยวไม่ต้องมอง แล้วคนก็จะงงว่าเล่นได้ยังไง เพราะว่าของมันดีเนี่ยไปดูแล้วจำนำไปใช้เลยนะแกไปแล้วจริง บ๊ายบาย